สวัสดีนักเรียนทุกคนนะครับ พบกับคุณครูเทิดศักดิ์ในหัวข้อของสมบัติของลอการิทึมในคลิปที่สองนะครับสำหรับเรื่องนี้ คราวที่แล้วนะครับบอกว่านักเรียนคงจะจำสามสมบัติแรกกันไปได้แล้วนะครับ ซึ่งอย่างที่บอกใช้เยอะจริงๆอ่ะ ว่ากันไป นะครับ เราก็มาดูสองสมบัติสำหรับวันนี้ซึ่ง ไม่ยิ่งหย่อนไปกว่ากันเลยนะครับ เป็นใครไปดูกันเลย อ่าคนนี้นี่เองนะครับสองสมบัติที่เราจะได้พูดถึงในคลิปนี้ นะครับ อ่ะหลักการท่องของครูนะครูจะท่องแบบนี้ก็คือผลบวกล็อก นะครับสังเกตได้นะครับว่ามันเป็น log m ฐาน a บวกกับ log n ฐาน a ก็คือเป็นผลบวกล็อก เท่ากับหลังล็อกคูณกัน ผลบวกล็อกเท่ากับหลังล็อกคูณกัน นะครับส่วนข้อที่ห้า ผลลบล็อกเท่ากับหลังล็อกหารกันผลลบล็อกเท่ากับหลังล็อกหารกัน นะครับนี่สิ่งที่ครู ท่องจำมานะครับ แต่ทีนี้แล้วครั้งนั้นนะการที่มันจะรวมร่างกันได้เนี่ยสิ่งที่สำคัญอีกหนึ่งอย่างก็คือ ฐานต้องเหมือนกัน ถ้าเราจำความจากข้อที่แล้วนะครับได้นะจากจากจากตัวอย่างในคลิปที่แล้วเนี่ยเราจะว่าอ๋อ มันรวมกันไม่ได้เพราะมันเป็นฐานสองกับฐานสี่ ซึ่งจริงฐานสี่ที่ครูบอกในคลิปที่แล้วว่ามันรวมกันได้นะครับแต่ว่า <laughs> เรายังไม่อยากรวมเพราะเรายังไม่รู้สมบัติอันนี้นะครับแต่วันนี้เรารู้แล้วถ้าเด็กๆอยากย้อนกลับทางในข้อนั้นโดยใช้สมบัติ ผลบวกล็อกเนี่ย ก็ทำได้นะครับลองกลับไปทำกันดู นะครับ มาเรามาดูตัวอย่างสำหรับ สมบัติ ตัวนี้กันนะครับ สองข้อแรกนี่ basic basic นะครับเพราะว่า intro ว่าเฮ้ยใช้ยังไงอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ไอ้ผลคูณไม่มีปัญหาหรอกนะถ้าพูดถึงเนี่ยผลหารเนี่ยมีปัญหาเยอะกว่าซึ่งในข้อที่สองเนี่ยแหละครับ อืมอ่ะมาดูข้อที่หนึ่งกันก่อนน่ารักน่ารักกรุบกรุบ ผลบวกล็อกเท่ากับอะไรนะหลังล็อกคูณกัน นะครับแต่อย่าลืมนะต้องเป็นฐานสองเหมือนกันซึ่งเป็นฐานเดียวกันซึ่งข้อนี้ก็ฐานสองเหมือนกันแล้วก็ใช้ได้นะครับก็เป็นสามคูณกับ สิบหกส่วนสามก็สามตัดสามปึ๊บปึ๊บ ธรรมดามาก ก็จะเป็นล็อกสิบหกฐานสอง สุดท้ายเห็นไหมการตบเลขชี้กำลังการทำฐานกับหลังล็อกเนี่ยให้มันเท่ากันเนี่ยมันก็ยังวนเวียนในการการหาค่าของล็อกของเราอยู่วันยังค่ำนะครับยังไงก็ทิ้งไว้ซ้ำไม่ได้นะครับสำหรับสมบัติสามข้อแรกนะครับนี่ครูเปลี่ยนสิบหกเป็นสองกำลังสี่แล้วก็ตบสี่ไปคำตอบก็เลยเป็นเลขสี่ อ่ะมาดูข้อที่สองนะครับ หลังล็อก โทษ ผลลบล็อกเท่ากับหลังล็อกหารกัน ซึ่งฐานก็เป็นฐานสามเท่ากัน โอเค ไปได้ครับ อันนี้ก็จะเป็นสองส่วนสาม ทีนี้พอมันหารกัน อย่าลืมนะ เวลาหารกัน ที่มันเป็นเศษส่วนหารกันแบบนี้นะครับ ตัวส่วนเนี่ย ถ้ามันเป็นเศษส่วน เราจะกลับ คือการ การหาเศษส่วนเนาะธรรมดาอยู่แล้ว เราต้องเป็นหารเป็นคูณกลับเศษเป็นส่วนอยู่แล้วนะครับ แต่พอเป็นเศษส่วนเนี่ย มันก็ต้องระวังนิดหนึ่งเนาะ มันก็จะเป็นคูณด้วยเท่าไหร่เอ่ย ยี่สิบเจ็ดส่วนสองนะครับ สองตัดกับสอง สามตัดกับยี่สิบเจ็ดก็เป็นเก้า เก้า สาม ยี่สิบเจ็ด เก้าก็เป็นสามกำลังสอง เพราะฉะนั้นข้อนี้ก็เลยตอบสองนั่นเอง ผ่านไปอย่างรวดเร็วครับ สองตัวอย่างสบายๆ แต่ข้อสามนั้น อะไรกันนี่ ล็อกซ้อนล็อก อ้าว ตบเลขชี้กำลัง นะ อาจารย์บอกแล้ว อาวุธบอก โอ้โห ตบไปเลยครับผม อ้าว กลายเป็นล็อกสิบฐานสาม ได้ แล้วไงต่อวะ หลังล็อกกับฐานไม่เหมือนกัน นะครับ เพราะฉะนั้นข้อนี้เราใช้เทคนิคแบบนั้นไม่ได้ เนื่องจากตบ เอาสิบสองตบไปแล้วเนี่ย ไม่เกิดอะไรกับชีวิตของเรา นะครับ ทีนี้ข้อนี้เนี่ยเราจะทำอย่างไร ข้อนี้เราจะใช้สมบัติข้อที่ห้าของเราเนี่ยนะครับ คือการเอาหลักล็อกมาหารกัน แล้วใครจะหารกับใคร เราก็มองภาพใหญ่ก็ตอนนี้ล็อกของเรา คนที่ใหญ่สุดคือล็อกฐานสอง เพราะฉะนั้นอีกก้อนตรงนี้ที่กูกำลังไฮไลท์อยู่เนี่ยนะครับ ก็คือเป็นหลักล็อกของฐานสอง เพราะฉะนั้นเอาก้อนสีเขียวเนี้ยมาทำอะไรกันได้ มาหารกันได้ครับผมอ่าเพราะฉะนั้นเราก็เอาเขามาหารกันเลยนะครับ ล็อกสิบกำลังสิบสองหารสามข้างล่างก็มาเอ่อขีดเส้นเศษส่วนให้ตรงไม่ได้ ไม่ตรงอีกแล้วคุณผู้ชมอ่าล็อกสิบกำลังสามหารสามปึ๊บทีนี้แหละคุณถามว่าแล้วเราตกไปส่งผลอะไรกับชีวิตเราหรือยัง ตบสิบสองไป ตบสามไป ส่งผลแล้ว แม้ว่าหลังล็อกมันจะไม่เป็นหนึ่ง แต่มันจะตัดกันไปเองได้นะครับ คือเอาสิบสองมาไว้ข้างหน้าปุ๊บ มันจะกลายเป็นล็อกสิบฐานสาม ส่วนข้างล่างเอาสามตกมาไว้ข้างหน้า ก็จะกลายเป็นล็อกสิบฐานสามเช่นกัน และตัวนี้ก็ตัดกันอึชอึชสิบสอง สามก็ตัดกับสิบสองได้นะครับ ก็จะเหลือสี่ใช่ไหม ก็ได้เป็นล็อก อ่ะ ล็อกสี่หารสอง ตอบเลยเนาะ อันนี้ใครคล่องๆก็ตอบเลยนะคะว่าเป็น สอง นั่นเอง เพราะฉะนั้นถ้าเราเจอลักษณะของการที่มันมีการบวกลบแบบนี้ และเป็นล็อกซ้อนล็อก แล้ว เราไม่สามารถตบเลขชี้กำลังของล็อกตัวท้ายสุดนะครับ แล้วทำให้หลักให้ให้ล็อกมันหายไปได้ เราก็ต้องมองว่าเราสามารถ ทำให้มันหารกันแบบนี้ได้หรือเปล่า นะครับ ทันเนาะ โอเค อันนี้ตัวอย่างไม่เยอะนะครับ คลิปนี้ก็จะมาแบบสั้นๆนะ ตัวอย่างสุดท้ายครับของคลิปนี้ผมเป็นกำลังใจตัวอย่างสุดท้ายมา ตั้งใจเรียนกันเถอะ มาดูข้อที่สี่นะครับ ข้อที่หนึ่ง อีหยังนะ อะไรกันเนี่ย อะไรครับเนี่ย อะไรครับเนี่ย เยอะแยะเต็มไปหมดเลยนะครับ ถ้าเราดูโจทย์เนี่ยเยอะแยะเต็มไปหมดเลย ไม่ต้องตกใจครับ เวลาเจอเจอแบบอะไรแบบเยอะแยะอย่างเงี้ย เราวิเคราะห์ทีละส่วนเลยครับ อ่ะ มาดูส่วนแรกมาวิเคราะห์กัน ส่วนนี้ทำอะไรได้ คนแม่นๆเลขกำลัง ไม่มีอะไรเลยใช่ไหมครับ หกร้อย <laughs> จะไปชี้ที่จอคอมพิวเตอร์คุณเอง หกร้อยยี่สิบห้า มันกลายเป็นห้าได้ สามร้อยสี่สิบสาม มันกลายเป็นเจ็ดได้ โอเค ก้อนนี้เราสบายใจแล้ว มาดูก้อนนี้ครับ สองก้อนนี้ เก้าร้อย ยังไงก็ เป็นสามไม่ได้ สองร้อยเจ็ดสิบ ก็กลายเป็นสามไม่ได้ แต่สองอันนี้มันลบกันอยู่ใช่ไหมครับ มันก็เอามาหารกันได้หลักล็อก แต่ แต่อะไร ข้างหน้าล็อกครับ มันมีสองกับสี่อยู่ครับเด็กๆ เรายังไม่สามารถเอามาหารกันได้สักทีเดียวนะ เพราะฉะนั้นเราต้องทำการเคลียร์สอง เจ้าสองกับเจ้าสี่ตัวนี้ให้หายไปก่อน มันจะไปไหนได้ มันก็ตบคืนไปเนี่ยแหละครับ ถามว่าอาจารย์แล้วเราตบไปให้ฐานได้ไหม ไม่ได้ เพราะอะไร เพราะถ้าตบไปให้ฐานปุ๊บ คนนี้จะเป็นฐานแปดสิบเอ็ด คนนี้เป็นฐานเก้า คนละฐานกัน หลักล็อกจะนำมาหารกันไม่ได้ นะครับ เห็นไหมบอกแล้วว่าการตบคืนเนี่ย มันขึ้นอยู่ว่าเราอยากได้ใครเป็นหลัก นะครับ ซึ่งตรงนี้ฐานเราแฮปปี้อยู่แล้ว เราก็อย่าไปตบฐานเขาเลย ไปตบเลขชี้กำลังไปให้ฐาน ซึ่งมันจริงๆมันก็ทำไม่ได้ด้วยนะครับ สองเป็นเป็นตัวส่วนมันจะตบไปให้สาม มันก็จะแบบ เอ๊ะ ยังไงยังไงอยู่ นอกจากมันจะเป็นหนึ่งส่วนสามอ่ะ เออ มันต้องเป็นฐานสามยกกำลังหนึ่งส่วนสอง นะครับ มันก็จะวุ่นวายอะไรกันอีกก็อย่าไปทำเลย นะครับ อย่าไปทำเลย โอเค อ่ะ อันนี้เราอธิบายกันคร่าวๆไปแล้ว เรามาดูว่าวิธีจริงเราจะทำอย่างไรกันบ้าง นะอย่างที่บอกไปแล้วนะคะว่าหกร้อยยี่สิบห้ามันคือ ห้ากำลังสี่ได้ ส่วนสอง สามร้อยสี่สิบสามก็กลายเป็นเจ็ดยกกำลัง สามนะครับนี่ใครคล่องเลขยกกำลังนี้ได้เปรียบเลย นี่อ่ะเก้าร้อยครับเก้าร้อยจะถูกยกกำลังสอง และเช่นเดียวกันนะครับสองร้อยเจ็ดสิบก็จะยกกำลังสี่ ข้างหน้าเนี่ยโอ้โหสบายดือสบายบรือสะดือโบมากนะครับก็คือตบสี่มา กับตบสามมา เดี๋ยวข้างหน้าจะเรียบร้อยแล้วแต่ข้างหลังจะวุ่นวายนิดนึงนะครับข้างหลังจะวุ่นวายนิดนึงเราก็ รวม นะครับตัวนี้ก็จะเป็นเก้าร้อยยกกำลังสอง ส่วนด้วยสองร้อยเจ็ดสิบยกกำลังสี่ โอ้ my god โอ้ my god ทำไมต่อเนี่ยโอ้โหเมื่อกี้อธิบายหลักการแล้วแบบเฮ้ยภาพมันต้องดูดี เก้าร้อยกำลังสอง สองร้อยเจ็ดสิบกำลังสี่ เจอเลขเยอะอย่างนี้นะครับอย่าไปไม่ต้องคิดจริงนะครับไม่ต้องคิดจริงเลย เราแยกออกมา อย่าลืมนะหัวใจของการที่เราอยากหาค่าของล็อกล็อกต้องหายไปแสดงว่าไอ้ตรงนี้เราต้องทำให้เป็นฐานสามได้ ซึ่งมีเก้ากับยี่สิบเจ็ดอ่ะมันได้แน่นอนแหละแต่ไอ้สิบไอ้เลขศูนย์ตรงนี้มันจะหายไปได้ยังไงเรามาดูกัน เพราะเก้าร้อยคือใครครับเด็กๆเรารู้อยู่แล้วว่าเราอยากได้เก้า เก้ามันคือสามกำลังสองใช่ไหม ครูเคยเขียนเป็นสามกำลังสองเลยนะครับ เพราะมันเหลือสิบซึ่งสิบของเราก็คือเอ้ยหนึ่งเหลือหนึ่งร้อย หนึ่งร้อยก็คืออ่ะสิบกำลังสองยกกำลังแบบนี้ไปเลย เราอยากได้ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบเจ็ดคือสามกำลังสาม เหลือสิบตัวเดียวเนาะ ทั้งหมดยกกำลังสี่อย่าลืมนะมันต้องทั้งหมดนะครับ ตรงเนี้ยสองมันคือของทั้งก้อนนะ สี่เดี๋ยวนี้ก็คือของทั้งก้อนตรงนี้เช่นกัน นะครับ โอเค เพราะฉะนั้น สองก็จะแจกจ่ายไปให้สามกำลังสองก็เป็นสามกำลังสี่ นะครับตัวนี้ก็เลยเป็นสิบกำลังสี่ ข้างล่างเป็นสามกำลังสิบสองคูณกับสิบกำลังสี่นี่ไง เห็นปะเดี๋ยวสิบมันก็หายไปเองของเขา นะครับอย่าไปซีเรียส อย่าเพิ่งแบบตีตัวไปก่อนใครว่าเฮ้ยแล้วยังไงอ่ะ โจทย์เขาก็จะช่วยเราแบบนี้แหละครับ ทีนี้มันก็จะกลายเป็นสามยกกำลังแล้วยกกำลังแปด ตบแปดมาถูกไหม งั้นคำตอบก็ได้เท่ากับ สี่นั่นเอง เครเครเคร ทันไหมครับเด็กๆถึงเด็กจะตอบว่าไม่ทันครูก็ไม่ทราบอยู่ดี <laughs> ก็ย้อนก็ไปฟังอีกรอบหนึ่งนะคะย้อนกลับไปฟังอีกรอบหนึ่งละกัน นะ นั้น ภาพรวมของข้อนี้อีกครั้งหนึ่งนะครับก็คือเราพิจารณาทีละส่วน เนาะส่วนที่มันเป็นการคูณกันอันเนี้ยเราใช้สมบัติจากคลิปที่แล้วนะครับที่แบบตบเลขชี้กำลังแล้วเดี๋ยว บล็อกจะหายไปได้ นะครับ ส่วนตัวสองพจน์สุดท้ายเนี่ยเราก็ใช้สมบัติของข้อนี้ที่เป็นผลลบล็อกเท่ากับหลังล็อกหารกันแต่อย่าลืมนะครับว่าหลังล็อกจะหารกันได้ นอกจากฐานจะต้องเท่ากันแล้วเนี่ยข้างหน้าล็อกต้องไม่มีใครเหมือนกัน นะครับ ถ้ามีก็ตกไปให้ไม่ฐานก็หลังล็อกขึ้นอยู่กับว่า ฐานถ้าเราถ้าฐานเท่ากันแล้วอย่าไปยุ่งกับเขานะครับก็ตกไปให้หลังล็อก นะ แต่ถ้าตกไปให้ฐานก็ต้องระวังนะครับว่าตบสองสมมติเป็นสองสองล็อกอย่างเงี้ย สองตกไปให้ฐานสามอย่างเงี้ยมันไม่ใช่เป็นเลขสองนะ เช่นตรงเนี้ย มันเป็นหนึ่งส่วนสองนะเออ ต้องระวังนะครับ เสร็จแล้วปุ๊บอ่ะข้างหน้าไม่ค่อยมีอะไรหรอกข้างหลังก็จะมีประเด็นนิดนึง นะครับที่ตรงนี้เนาะเราก็แตกเก้าร้อยกับสองร้อยเจ็ดสิบขึ้นมานะครับแล้วก็เอาเลขชี้กำลังตัวนี้โยนเข้าไปเรียบร้อย เรียบร้อย อ่าข้อสุดท้ายแล้วครับโอ้โหไม่ยากนะไม่ยาก คือภาพรวมไม่ยากหรอกเพราะเราดูอ่ะเราพิจารณาตัวเศษ happy ไหม happy ดิฐานเจ็ดหมดเลยอะ รวมกันเลย ข้างล่างก็ทำไมฐานเจ็ดเหมือนกันโอ้โห เดี๋ยวมันต้อง มีเรื่องกันแล้วแหละสองคนเนี้ยนะครับเดี๋ยวสองคนนี้ต้องมีเรื่องกันแล้วล่ะ นะเพราะเป็นฐานเจ็ดทั้งคู่ พร้อมนะข้อนี้ ไป ก้มแล้ว หน้าหายจากจอเลยเดี๋ยวบอกอ๋อไม่เป็นไรค่ะไม่ได้ดูอยู่แล้วพามพาม อ่ะเรามาดูนะครับ เศษส่วนนี่มันไม่ค่อยตรงบรรทัดเลย อ่ะข้างบนนะครับตัวส่วนคุณจะรวมคนที่คูณกันไอ้คนที่บวกกันล็อกไหนที่บวกกันเอามาคูณกัน ตัวไหนที่ลบเอามาหารนะครับนั้นครูก็จะได้ว่าเป็น ห้ารูทห้านะครับ คูณกับสามรูทสาม ส่วนด้วย สี่รูทสี่ นี่ตรงสี่รูทสี่เนี่ยเด็กจะทำให้เป็นสองนะ เอออย่าทำให้มันเป็นสองนะ บางคนแบบโหชอบมากนะครับ สี่รูทสี่เนี่ยแม่งต้องเป็นสองแน่ๆเลยอะไรเงี้ย อย่าพึ่งนะ เนื่องจากข้างล่างนะครับ ห้าคูณสาม ครูเขียนข้างบนก่อนห้า คูณสาม ส่วนสี่ ถ้าเราสังเกตเนี่ย หลังล็อกของตัวเศษกับตัวส่วนเนี่ยเลขมัน ห้า สาม สี่เหมือนกัน แต่แค่ข้างบนเนี่ยมันเป็นห้ารูทห้า สามรูทสาม สี่รูทสี่ซึ่ง เลขจริงมันเท่ากันมันรวมกันได้ ถูกปะ มันคือยกกำลังเท่าไหร่นะสามส่วนสองใช่ไหมครับ อ่า มองเห็นภาพไหมวะ เอางี้อ่ะเอามาคูณกันก่อนนะมาคูณกันก่อน เป็นสิบห้ารูทสิบห้ากูก็ใจร้อนเสียเหลือเกิน เพราะฉะนั้นอย่างที่บอกว่าสี่รูทสี่อย่าไปทำอะไรเขา เพราะถ้าหนูไปทำอะไรเขาเนี่ยมันจะไม่เท่ากับตัวส่วนด้านล่างนะครับเดี๋ยวตัว หลังล็อกมันเท่ากันแล้วเดี๋ยวมันจะไปต่อบ่ได้เด้อ ข้างล่างครูก็เอาห้าคูณสามนะครับเป็นสิบห้าส่วนสี่ธรรมดา <coughs> แล้วก็อย่างที่บอกนะครับว่า ตัวเศษเนี่ย สิบห้ารูทห้า มันก็จะเป็นสิบห้ายกกำลังสามส่วนสอง เช่นเดียวกับข้างล่างนะครับสี่ยกกำลังสามส่วนสองได้เช่นกัน แล้วสามส่วนสองนี้เราก็สามารถตกมาข้างหน้าได้ แล้วเราก็จะพบความจริงบางอย่างว่า อีล็อกที่มันวุ่นวายวุ่นวายเนี่ยล็อกสิบห้าส่วนสี่ฐานเจ็ดนะครับมันก็ทำไม ปิ้วปิ้ว ไปหาหายไปได้แล้วครับคำนั้นคำตอบก็ได้เป็น สามส่วนสองนั่นเอง นะครับไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นนะครับส่วนใหญ่แล้วล็อกจะต้องหายไป เอางี้ว่า คำตอบอะไม่ติดล็อกชัวร์ ส่วนกระบวนการเนี่ยบางอย่างบางข้อนะครับ ขอแอบไปดู โจทย์นิดนึงได้ไหม มันจะมีโจทย์ลักษณะหนึ่งนะครับที่ เฮ้ยมัน เหมือนล็อกมันจะไม่หายไปแต่เดี๋ยวมันต้องตัดกันหายไปไม่ว่าทางใดก็ทางหนึ่งมีมีมี ในแบบฝึกหัดมีอยู่ นะครับ เฮ้ยทำไมข้อนี้มันไปรวมกับใครมันไปยุ่งอะไรกับใครแล้วแม่งไม่หาย แต่เดี๋ยวมันหายไปครับ มันต้องหาย ถ้าไม่หายนี่โจทย์ผิดนะ แต่ถ้าดู choice แล้ว choice เขายังมี log อะไรอยู่เนี่ย อันนี้ก็เป็นเรื่องของของโจทย์นะครับ แต่โดยส่วนใหญ่แบบแทบจะ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เลยที่แบบไม่ติด log นะครับ เพราะฉะนั้นยังไงก็ได้ทำให้ log มันหายไปนะครับ โอเคอ่ะสำหรับสมบัติข้อนี้นะครับ ตัวอย่างก็มีเพียงเท่านี้นะครับ ถ้าเด็กทำแล้วพอเข้าใจแล้วสามารถไปทำตัวอย่างไอ้ไปทำแบบฝึกหัดบางข้อได้แล้วนะครับ แต่ว่ายังไม่จบนะ สมบัติของ log ยังไม่จบ ยังเหลืออีกสามตัวสุดท้ายนะครับ ซึ่งเอาจริงๆตัวนี้สามตัวนี้สำหรับครูนะ มันใช้แค่ลักษณะโจทย์บางประเภท แต่ตัวสุดท้ายเนี่ยตัวพีคเหมือนกันนะครับ ตัวสุดท้ายในตัวพีคเลย เดี๋ยวเราไปดูว่าตัวพีคของเราเนี่ยจะหน้าตาเป็นอย่างไรนะครับ ก็ฝากติดตามคลิปหน้าด้วยสมบัติของ log นะครับสำหรับคลิปนี้ก็จบไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีนักเรียนทุกคนค่ะ บ๊ายบาย